เกิดปัญหาอุทกภัยตั้งแต่เมื่อคืนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับเขาบอกว่าโอ้โหดูภาพข่าวก็น่าตกใจเหมือนกันนะฮะผู้สื่อข่าวของเราครับคุณธงชัยมีทัพทิมผู้สื่อข่าวสวทจันทบุรีครับสวัสดีครับคุณธงชัยครับ
สวัสดีครับคุณธนากรครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับโอ้นี่เปียกโซกเลยนะ
ครับ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สามบ้านทุ่งใจอินนะครับบริเวณนี้เป็นสะพานบ้านทุ่งใจอินเป็นสะพานแม่น้ำจันทบุรีนะครับเป็นแม่น้ำจันทบุรีตอนนี้นะครับพื้นที่ของอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีมีปัญหาน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังนะครับในหลายตำบลนะครับไล่เลียงมันกันมาตั้งแต่ตำบลจันทเขมตำบลคลองคูตำบลตะเคียนทองนะครับรวมไปถึงในพื้นที่ของตำบลพวงแล้วก็ตำบลชากไทยนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้ำป่าไหลหลากแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเข้าท่วมสวนผลไม้ของพี่น้องประชาชนซึ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏส่วนใหญ่ก็ปลูกทุเรียนมังคุดนะครับก็เป็นพื้นที่ที่
ครับ
ในพื้นที่เนี่ยปลูกผลไม้กันค่อนข้างที่จะเยอะน้ำเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของตำบลคลองคูนะครับจากนั้นวันนี้มีฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับน้ำจากจันเขมน้ำจากคลองคูก็ไหลลงมาในพื้นที่ที่ต่ำลงมานะครับแล้วก็น้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลไปที่แม่น้ำจันทบุรีแล้วก็จะเข้าไปในพื้นที่ของตัวเมืองชั้นในของจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับคุณคณากรตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่สามบ้านทุ่งใจอินเมื่อสักครู่นี้ผมเดินทางลงลงเรือท้องแบนไปกับทหารเรือนะครับทหารเรือนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่หมู่สามบ้านทุ่งใจอินมี มีพี่น้องประชาชนติดอยู่ในบ้านไม่สามารถที่จะออกมาได้พี่น้องประชาชนก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมแป๊บเดียวเขาก็เลยยังอยู่ในบ้านก็คาดว่าคาดว่าน้ำจะไม่มากปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย
ครับ อืม
แจ้งขอความช่วยเหลือทางทหารนะครับก็นำกำลังแล้วก็นำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยได้อย่างปลอดภัยตอนนี้จุดนี้ที่บ้านทุ่งใจอินหมู่ที่สามนะครับก็มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าน้ำไหลหลากนะครับน้ำที่เอ่อล้นจาก จากแม่น้ำจันทบุรีแล้วก็ไหลเข้าท่วมสองฝั่งนะครับที่ มีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่รวมไปถึงรวมไปถึงในส่วนของสวนผลไม้ด้วยตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายกนะครับนายกเทศบาลของตำบลพวงนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ประสบ อุทกภัยในหลายพื้นที่นะครับ
ครับ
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 ครับสวัสดีครับท่าน
ครับ
ครับท่านนายกครับ
จากพื้นที่ของตำบลพวงเป็นไงบ้างครับท่านนายกครับ
ครับตอนนี้ก็จากฝนตกต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนะฮะก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับก็ได้รับคำร้องจากชาวบ้านนะครับว่าขอกำลังสนับสนุนนะครับซึ่งอย่างที่ผู้สื่อข่าวได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับว่า นิ่งนอนใจไปนิดนึงนะครับประมาทไปนิดนึงนะเนื่องจากว่าปีนี้น้ำมาแรงนะฮะมาแรงเนื่องจากหลายพื้นที่นะครับ
อืม
เก็บปริมาณน้ำฝนไม่อยู่นะฮะจึงทำให้น้ำป่าไหลหลากนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้นะครับติดกับลำคลองนะครับทำให้ในพื้นที่นะครับน้ำระบายไม่ทันครับจึงเกิดการท่วมขังนะครับส่วนในพื้นที่ของตำบลพวงนะครับก็จะมีหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่สิบนะครับซึ่งถนนบางส่วนนั้นถูกตัดขาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางเทศบาลนะครับทางอำเภอครับก็ประสานไปทาง กองทัพเรือนะครับของค่ายตากสินนะครับนำกำลังทหารนะครับมาช่วยพี่น้องขนของนะครับแล้วก็ทางวัดทุ่งตะอินนะครับก็มีพระนะครับซึ่งช่วยกันขนของนะครับซึ่งตอนนี้นะครับปริมาณน้ำนั้นยังขึ้นเรื่อยๆนะครับยังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังมีกำลังที่จะสนับสนุนอยู่นะครับซึ่งขอฝากนะครับว่าบ้านไหนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับทางเทศบาลทางทหารเรือทางอำเภอนะครับ ยินดีที่จะช่วยนะครับขอแจ้งมานะครับจุดพักคอยของเรานะครับอยู่ที่วัดทุ่งตะอินนะครับตอนนี้มี
ครับ
ผู้มาร่วมกันนะครับทำอาหารนะครับสำหรับบริการพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องที่มาช่วยเหลือนะครับก็อย่างไรแล้วนะครับขอให้ติดตามข่าวสารนะครับจากทางอำเภอนะครับหรือปภจังหวัดนะครับจะได้เตรียมการครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ล่าสุดทางปภจันทบุรีมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในลุ่มน้ำจันทบุรีนะครับว่า มวลน้ำจากพื้นที่ของอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับรวมไปถึงในพื้นที่ของอำเภอมะขามเนี่ย คาดว่าน่าจะไหลไปในพื้นที่ลุ่มน้ำจันทบุรีในไม่ช้าเขาใช้คำว่าในไม่ช้านะครับในไม่ช้า
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำจันทบูรณ์ในเขตเศรษฐกิจพิการในเขตเศรษฐกิจของของตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยขนของขึ้นที่สูงนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ